Nissan X-Trail เครื่องยนต์ 2,000 เกียร์ออโต้ เบนซินปี 2010 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถ SUV สภาพสวยมากๆเลยค่ะ ขับดีมากๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายสุดๆ ติดฟิล์มมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตอีกต่างหากเป็นเบาะหนังสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction จอ Android กล้องส่องถอย เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะคะ ส่งเดือนละ 6,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะที่สำคัญมีเก๊ะด้วยนะคะ เอาไว้ใส่ของคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ คุ้มมากๆเลยค่ะ กว้างสุดๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ สภาพดีค่ะคันนี้ ได้เครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซี เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า @amp10 พิมพ์ไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ